อ่าฮะสวัสดีครับ วันนี้มารีวิวหลังจากการใช้งานจักรยานไฟฟ้าพับได้ หนึ่ง ปีนะครับผมนี่ผมใช้งานมา หนึ่ง ปีนะครับ เดี๋ยวแนะนำฟังก์ชันเล็กๆ น้อยๆก่อนนะครับ จักรยานไฟฟ้าพับได้ตัวนี้นะครับผมนี่ฟังก์ชันแบบจัดเต็มนะครับ อ่านะให้ดู บริเวณข้างหน้านะครับ จะมีไฟหน้านะครับมาดูใกล้ๆนะครับผมนี่ตรงนี้เป็นไฟหน้านะ เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ นี่ ไฟส่องสว่างนะครับผม ปิดปิดแล้วนะครับ อืม นี่เลย ต่อต่อต่อนี่ เขาก็จะมีไฟท้ายมาให้ด้วยนะครับ นี่ ไฟท้ายนะครับผมเวลาเราเปิดไฟใช่ไหมนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนไฟเบรกเลยนะเวลาเรากำเบรกนะครับผมไม่ว่าเบรกหน้าเบรกหลังก็ ติดนะครับนี่ อันนี้ปิดก่อนเดี๋ยวเปลืองแบต <laughs> นะครับนี่ถามว่ากันน้ำได้ไหม นะครับจักรยานไฟฟ้านะครับ คือมันก็โดนได้นะครับผมนะครับแต่ก็คือเราคงไม่ขับ ไปตอนฝนตกหรอกใช่ไหมครับ นี่นะครับผมอ่ะให้ดู ตัวนี้เป็นช่องชาร์จนะครับนี่ให้ดูนี่มันเขาก็จะปิดตรงนี้นะครับนี่ช่องชาร์จ นะตัวนี้เป็นกุญแจ save นะครับผม save พลังงานแล้วเราก็ถอดออกนะครับ จังหวะหนึ่ง หนึ่ง สองนะครับนี่ นะครับ บิดตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาดูตรงนี้เลย นี่ ตัวนี้นะครับผมกุญแจเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง เสียบคาไว้นะครับผมเราสามารถกดเปิดจากรีโมทได้เลย นี่โอ้โหเฟี้ยวฟ้าวไหมเฟี้ยวฟ้าวนะครับ <laughs> เฟี้ยวฟ้าวแน่นอนนะครับเวลาปิดก็ง่ายๆครับ ดับแล้วนะครับ นี่บางคนก็ ติดตรงที่ว่าแบบเคยเคยชินใช่ไหมเวลาบิดจะเหมือนกันครับผมนี่เราสามารถกดปิดเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่สะดวกสบายนะครับผม มีเปอร์เซ็นต์พลังงานบ่งบอกนะครับนี่ ใช้ไปเท่าไหร่ใช้ไปเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผมใส่กล้องแล้วไม่เกี่ยวกันนะครับแล้วเขาก็จะมีแถมมาให้นี่ครับที่วางจับโทรศัพท์นะครับ นี่ตอนนี้จับได้นะครับแล้ว ดูข้างใต้นะครับผมนี่ เป็นช่องชาร์จ ยู เอส บี นะครับนี่ชาร์จแบตได้ด้วยนะชาร์จแบตโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้มีปุ่มนี่เราบิดปุ่มให้ดูนะครับ เปิดไฟนะครับตรงนี้เป็นแต่นะครับ นี่เดี๋ยวบิดบิดให้ดูนี่ นะครับผม ตัวนี้เป็น speed นะครับ speed หนึ่ง สอง สามนะครับนี่ความเร็วนะครับโอ้เวลาขับนี่มันน่าดูนะครับผมนี่ เวลาไปไหนมาไหนผมก็พกไปด้วยนะ <laughs> เพราะว่ามันพับได้นะครับผมพับตรงนี้นะข้อตรงนี้ก็สามารถ เนี่ยครับขึ้นลงได้นะครับ ตรงนี้พับ นะครับ นี่ แต่ก็ตรงนี้พับได้อีกจังหวะหนึ่งนะครับ แต่ก็ตรงนี้พับได้อีกจังหวะหนึ่งนะครับพับเก็บ สะดวกสบายเลยนะครับผมแบตเตอรี่ก็สามารถถอดออกไปชาร์จก็ได้นะครับผมบางบางทีเราไม่สะดวกลากสายใช่ไหมเราสามารถยกออกไปได้เลยครับนี่เป็นนี่ แล้วก็มีเปลี่ยนนะครับผมมีอะไรเปลี่ยนนะครับผมผมใช้มาปีนึงเนี่ย คือไม่งอแงเลยนะ อืมใช้มาปีนึงเต็มๆนะครับผม สะดวกสบายเลยนะครับตัวนี้ใครกำลังมองหาครับจักรยานแบบ ขับได้ทุกเพศทุกวัยนะครับผมนี่น้องๆหนูๆครับตัวเล็กๆก็ ปรับเบาะขึ้นลงได้นะครับผมนี่ ปรับเบาะขึ้นลงได้แล้วก็สามารถปั่นได้ด้วยนะครับผมซ้อนสองก็ได้นะครับผมนี่นะครับ ถือว่าคุ้มคุ้มคุ้มมากนะครับผม จัดไปนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผม บอกโปรไว้หน่อยว่าใน Shopee อ่ะ เขาจะ มีให้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะผ่อนกับระบบหรือว่าผ่อนผ่านบัตรเครดิตก็ได้นะครับผม แล้วก็มีเก็บปลายทางนะครับ ซื้อกับ อ่า Shopee เนี่ยได้ของแน่นอนไม่ต้องมัดจำนะครับผม อ่านะครับ นี่เลยนี่เลยนะครับและนี่คือรีวิวเล็กๆสั้นๆนะครับสำหรับจักรยานไฟฟ้าพับได้นะครับฟังก์ชันที่แบบ คน ผมผมคิดว่าคุ้มอ่ะเพราะว่าผมใช้มาปีหนึ่งแล้วคันนี้ กล้าพูดได้เต็มปากแล้วว่าไม่มีปัญหางอแงครับขับไปนู่นไปนี่ได้นะครับปลอดภัยสบายหายห่วงขับได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับผมวู้ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับไปแล้ว